แม้อยู่กับ Blackpink นะคะ ก็มักจะมีเรื่องมาให้เซอร์ไพรส์กันอยู่บ่อยๆค่ะ อย่างเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มีหนุ่มจีนรายหนึ่งค่ะ มีการโพสต์ภาพนะคะ ลงในเว่ยป๋อค่ะ ก็เป็นภาพภาพนี้ค่ะ เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮานะคะ ให้กับโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ แต่แบบว่ามันดึกแล้วนะ แอดก็เลยขอยกยอดนะ มาเล่าให้ฟังตอนเช้านี้ละกันค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เป็นภาพโปสเตอร์นะคะ โฆษณาเป๊ปซี่ของสี่สาว Blackpink ในจีนค่ะ แหมเห็นแบบนี้นะคะ ต้องร้องว้าวค่ะ แล้วก็คงจะต้องร้องว้าวดังๆด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นโฆษณาตัวใหญ่เลยนะ เป๊ปซี่อะนะ ของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีนะคะ ที่ไปโผล่ในประเทศจีนค่ะ แหมก็รู้ๆกันอยู่นะว่าจีนกับเกาหลีนะ มันก็มีเงื่อนไขอะไรที่ค่อนข้างจะเข้าไปลำบากนะคะ ก็นะมันไม่ใช่เข้าไปได้ง่ายๆค่ะ แต่ว่างานนี้คงต้องยอมยกความปังนะคะ ให้กับ Blackpink จริงๆเลยนะคะ อะไรที่ว่ายากนะผ่านยากนะ ก็คงจะต้องไฟเขียวให้กับพวกเธอค่ะ แม้ว่าตอนนี้นะคะยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ ก็คงต้องรอเขาสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าพอแวะเข้าไปดูนะคะใน Official ของ Pepsi นะคะในประเทศจีนค่ะ ก็เห็นเขานะคะบอกว่าเอ่อให้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นใครนะ แต่พอเห็นตัวหนังสือใช่ไหม เห็นเขียนนะคะคำว่า black เนี่ยเป็นสีชมพูภายใต้พื้นหลังที่เป็นสีดำนะคะ แบบโอ้โหตามตรงมันไม่ต้องลุ้นก็ได้นะเอาแต่เขาให้ลุ้นก็ลุ้นไปเขาสักนิดนึงค่ะ คือเขายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะนะ เอ่อแล้วก็อัปเดตล่าสุดกับหนุ่มจีนรายนี้ค่ะ ไปโพสต์ภาพนะคะ ไปถ่ายเซลฟี่กับโปสเตอร์ด้านหลังค่ะ แล้วก็โพสต์ลงในเว่ยป๋อนะคะ ก็เขาเขียนแคปชั่นตรงนี้นะคะว่า โอ้พระเจ้าเป๊ปซี่ ฉันจะผ่านสี่แยกนี้ทุกวันนับจากนี้เรามาสนุกตรงนี้ให้สุดๆไปเลยนะคะแต่ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะอ่ะก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ ที่ประเทศจีนนะคะมีการเคลื่อนไหวนะประมาณนี้ค่ะ ก็คาดว่านะ Blackpink คงจะได้โฆษณาเป๊ปซี่นะคะ เป็นโฆษณาตัวใหญ่ของพวกเธอทั้ง สี่ คนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมารออัปเดตนะ ข่าวสารเดี๋ยวเขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วแอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า